สวัสดีทุกคนทุกคนนะครับอ้าวไม่กลับตายนะ ตาย นี้นะครับผมมาเล่นตัวนาครอสกันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาเล่นเป็น skin ของ skin EVO นะฮะมีคนบอกว่าพี่ลองเล่น skin EVO หน่อยอ่ะวันนี้ผมก็เอา skin EVO มาลองให้ท่านผู้ชมดูกันแล้วนั่นเองนะครับผมมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับ skin EVO แล้วก็วันนี้ผมก็มาแบบ solo rank นั่นเองนะครับผมก็กำลังจะไต่ขึ้นไป100ดาวนะฮะก็ฝากกำลังใจด้วยนะครับผมก็กำลังค่อยๆไต่ขึ้นไปเนาะด้วยนาคอสนี่แหละส่วนใหญ่เล่นนาคอสนะฮะเล่นนาคอสไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมโอเคเรามาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงครับไปโอเคนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับเรามาดูที่กิจกรรมนี้ก่อนนะฮะเรามี skin แจกฟรีนะฮะฮังการีน่ามี skin แจกฟรีก็คือ skin อีชานะฮะบอกเลยว่าไอตัวเนี้ยน่ารักมากก็วิธีได้รับ skin นะครับก็เข้ามาทำกิจกรรมพวกนี้มีชวนเพื่อนมีเล่นกิจกรรมไอ้มินิเกมอย่างนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยมินิเกมตรงนี้ก็มาเล่นกันได้นะครับว่าเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาเล่นกันดูนะครับผม แต่ผมจะยังไม่เล่นเนาะแล้วก็เนี่ยถ้าเราเก็บได้ถึง60เราก็จะได้ตอนนี้ผมได้15แล้วก็จะได้ skin อีชามาฟรีนั่นเองนะครับผมก็เข้ามาหน้ากิจกรรมตรงนี้เลยนะฮะเข้ามาที่หน้าลงกิจกรรมแล้วก็เข้ามาที่ skin อีชานะฮะ โอเคแล้วก็มาทำ quest ประจำวันเล่นลงเล่น rank login อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ได้นั่นเองนะครับผม skin นี้ค่อนข้างสวยนะฮะเดี๋ยวเราไปดู skin กันเลยว่าเอฟเฟกเป็นยังไงนะครับกันแบบคร่าวๆนะฮะโอเคนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ skin เป็นที่เรียบร้อยนะฮะดูไอตัวที่มันเดินตามเนี่ยน่ารักมากนะครับผมชอบมาก <laughs> ไอเนี่ยผมก็ชอบอ่ะคือตัวมันน่ารักมากอ่ะ เนี่ยไปรับฟรีกันได้นั่นเองนะครับผมสำหรับ skin อีชาเดี๋ยวเราดูที่ skill 1นะอย่างนี้นะ นี่ skill 2กดเรียกตามดู skill 3เป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมวิ่งไปต่อยมันไว้ เรียกกลับมา <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม skin ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin อีชานะฮะโอเคไม่รบกวนท่านผู้ชมนานแล้วเข้าไปดูรับชมคลิปนาคอสกันเลยนะฮะนาคอสของเรานะฮะไปนี่ครับผมก็นาคอส EVO Level 5นะครับของผม Level 5นะนี่เป็นไงเป็นไง Level 5โคตรสวยสวยอยู่นะหน้าโปรไฟล์ขยับวิบวับวิบวับนะแต่ว่าโมเดลเหมือนเดิมกินอื่นสวยกว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมฮะมาครับเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เราก็จะเริ่มฟาร์ม blue ก่อนเลยนะครับผม วันนี้จะมาสอนแนวทางการเดินเกมนิดหน่อยด้วยนั่นเองนะครับ <laughs> แนวทางการเดินเกมนะครับ ด้วยนาคอสนะคือผมเล่นมาหลายเกมไง ผมแบบหยิบเจอได้ทุกตัวสำหรับนาคอสนะ ผมหยิบเจอได้หมดอะไม่ได้แพ้ตัวอะไรมากมายนะครับผม <laughs> จริงๆตัวมันแพ้แหละว่ามันก็จะเล่นยากนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเล่นแบบมีชั้นมีเชิงนะตาไหนแบบว่าเจอตัวชนะทางนะนาคอสชอบก็ ไปไล่ฆ่าเขาได้ตาไหนที่แบบว่า เราแพ้ทางอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปไล่ฆ่าเขานะเราก็เน้นแบบทำเลนเก็บ object ป่วน team fight หรือไม่ก็เข้าไปแบบ fight เดียวอะไรอย่างเงี้ยชนะ fight เดียวอะไรอย่างเงี้ยก็พอนะฮะประมาณนี้ไม่จำเป็นต้องแบบ ไล่ฆ่าเยอะนะฮะ แต่ skin นี้แบบ ตัวมันดูหนักๆว่ะ ตัวมันดูไม่พิ้วตัวมันดูหนักๆ <laughs> ตัวดูหนักๆกันเนี่ย skin Evo level มา5ไม่ได้เล่นนานเลย เสียงตีก็พึบฟับพึบฟับอยู่นะ มาเอ้ยมาหลอดตายนะเนี่ย จังหวะนี้ ฟิกเกอร์ ฮะ เดี๋ยวนะ <laughs> Execute เหรอ อ้าวฟอเรนไม่เอาคีป ผมโนอ่ะผมนัวหมดอ่ะ เน้นรวยไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวขึ้น100 ดาวแล้วเดี๋ยวผมทำคลิปนาคอส100 ดาวให้ท่านผู้ชมดูนะว่าเล่นไหวไหมนะคือนาคอสนี่ tier S ดอยเซอร์นะบอกก่อน ไม่รู้ tier S ได้ไง เฮ้ย ตำแหน่ง โอ้โห stun หัว ปุ๊บโอเค
Mello Topup บริการ 24 ชั่วโมง เติมประหยัดกว่าเติมเอง เติมถูกเติมไว มีบริการเติมเกมชั้นนำ ใช้เพียงแค่ UID หรือ OpenID ปลอดภัยไร้ refund เติมได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ Mello Topup
ใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป โอเค ฟาร์มไปครับผมฟาร์มไป ใครดูคลิปนี้อยู่นะครับผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กันด้วยเด้อ ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าผมลงวันละ2คลิปนี่ จะเป็นยังไงฮะท่านผู้ชมฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าลงวันละ2คลิปนี่ดีไหมนาคอสเผื่อจะได้ดูกันตาฉ่ำ <laughs> คือแล้วมีแต่คลิปนาคอสเลยนะเพราะว่าผมเล่นนาคอสอย่างเดียวไม่ได้ทำตัวอื่น เป็นหนึ่งเดียวเป็นหนึ่งเดียว โบโบ ผมเก็บทุก object อะตอนเนี้ย คือเวลาผมเล่นนาคอสแล้วเจอคีร่านี่แบบ ผมพอสู้ไหวนะ ผมพอสู้ไหวนะเล่นเน้นเชิงเอาอะ เจอเรนดอร์ก็ไหวอยู่นะแต่เจอฉลามนี่ไม่ค่อยไหวแต่ก็มีวิธีสู้อยู่นะครับผมเดี๋ยวคลิปไหนเจอฉลามเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะ เอาโดน นี่ เพื่อแบบ ท่านผู้ชมแบบว่าอยากดูไงว่าแบบว่าเอ้ยนาคอสเจอฉลามยังไหวไหมสู้ยังไงสู้ฉลามยังไงให้ชนะ มันมีวิธีอยู่นะครับผม โอ้ จามเลย ผมเจอป่าทุกตัวถ้าผู้ชมอยากเห็นผมเจอป่าตัวอะไรผมมีหมดอะ ไม่ว่าจะเจอซินเนเทีย เจอเอเลนดอร์เจอคีล่าเจอฉลามผมเจอมาหมดแล้วนาคอส เดี๋ยวเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะฮะว่าเจอตัวพวกนี้เล่นยังไงนะเนี่ยตอนนี้ก็เจอคีล่านะ ถ้าคีล่าไม่ได้เอาโล่มามัน burst เราตายไวนะครับแต่ว่ามันจะโดนเราสวนง่าย แบบนี้นะเราน่าจะคิวนะ แต่ถ้าเจออุ้ย แต่ถ้าเจอคีล่าเอาโล่มาเราต้องเล่นเชิงเยอะหน่อยอะ โอ้โหคีล่ามาว่ะ มันเล่นกับกำแพงว่ะ คือถ้าคีล่ามันกด ulti อยู่อะ เราก็แค่แบบว่าไม่ต้องไปสู้อะแบบปล่อยรอ ulti มันหมดรอมันใช้ skill ถ้ามันไม่ใช้ ulti มันหมดเราก็สามารถไปแบบสวนได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวไม่กลับตายนะ ตาย เรียบร้อยโอ้โหแล้วมันแรงด้วยโกล่าผมก็ไม่ค่อยชอบนะโกล่า ตัวมันแรงอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็แรงอ่ะ เฮ้ยฮายาเตะ บุ๊บ ได้โดนเดี๋ยวได้โดนเฮ้ยเลือด <laughs> กูโดเลยจริงๆเราไปฟาร์ม creep เราก็ได้เลือดคืนแล้วนะ มันเขาจะเอา แล้ว solo queue อย่างนี้ เฮ้ยฟิกตกปะเนี่ย เอาฮายาเตะ โอ้ เพื่อน สวย เฮ้ย โอ้โห ผมโดดติดไง เออ แตกโอเคเมื่อกี้เราโดดติดเราพลาดไปหน่อยเห็นไหมตอนนี้เรารวยมากนะฮะ <laughs> เทคนิคแนวทางการหาตังค์ โอ้โหโดนยก มา เฮ้ย ด้านล่างโดน มาจะผมขึ้นเจาะเล็กนะครับผมเจาะเล็กแล้วก็ไปขึ้นเป็น ดาบถึกนะ The Dimination ดาบนี้เราจะสู้คีล่าสู้ฉลามสู้ ได้หมดอ่ะ <laughs> เออ สู้ได้หมดถ้าได้ดาบนี้ แต่ไม่ใช่แบบไปวัดฉลาม1-1อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะแบบเราต้องแบบต้องไปงัดเข้าออก เรากดอันติตอนที่มันจะกดไถเราอะไรอย่างเงี้ย เออมันมีวิธีการสู้อยู่นะ อยากเอาให้ท่านผู้ชมดูอยู่เดี๋ยวเอาตาที่เจอฉลามมาให้ท่านผู้ชมดูนะ เฮ้ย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  เรียบร้อยโดน ตอนนี้คีร่าทำอะไรเราไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเบิร์ด โอ้โหแต่เราเจอคีร่าเหยียบด้วย ไอ้คุ้มปะวะเราไป burst ต้นไม้เนี่ย <laughs> โอเคมาใหม่เมื่อกี้เราไป burst ไอ้ ต้นไม้แล้วแบบ ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยคุ้มไม่ค่อยคุ้ม โอ้ไม่มา ตอนนี้เราจะกดดันคาฟินี่ติไปแล้ว รอฮะ คือถ้าแบบกีล่ามันมาล้วง carry เรามันโดนเรานะ เฮ้ยบูมัน รวยเว้ยรวยเว้ย โอ้โหไอปูมันแรงยังวะ รอนะรอไม่รีบไม่รีบไม่รีบ กีล่าวิ่งหาละหาเล่นละ เฮ้ยฟอร์เรนก็ดักว่ะ โดนไปหนึ่ง โดนไปสอง เรียบร้อยเนี่ยหาจังหวะเข้าอย่างนี้พอนะครับผม หาจังหวะเข้าเว้ย ถ้าเราหาจังหวะเข้าดีๆมันก็จะ พอได้เก็บงานเก็บรายได้นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนนะโดนนะ ยัง โอเคโบเคเรามาละน่าจะ burst carry ตายแต่ carry เป็นฮายาไง เพื่อนสั่งถอยเอ้ย ใครเข้าอยู่ข้างใน ไม่ใช่วะอย่างนี้ไม่ใช่วะ เฮ้ยอย่างนี้ไม่ใช่อีกหนึ่งคีร่ามันออกล่าละ <laughs> มันออกล่าละ เฮ้ยฟอเรนฮายา อุ้ยมันได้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 รับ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  โอ้โหปาดเดียวสยองกึ๋ง เฮ้ยเราจะกันกลางยังไงดีตรงนี้ถ้ามันเดินมาแหลมๆแล้วเนี่ยพุ่มเดิมพุ่มที่ผมเคยสอนนะฮะพุ่มนี้ เอ้ยไอ้ชิปมันสตันโอ้โหต้นไม้ตบ ผมเกลียดโกล่าตรงนี้เลยแม่งสตันโดดออกไปได้ Let's go มาเดี๋ยวเรารอเอาบับบูก็น่าจะได้เล่นอีกไฟหนึ่งไฟนี้ก็นะโอ้โหแล้วดู เดี๋ยวนะ ไอ้คีล่ามันออกของ ไม่อยากออกของนี้แบบผมอยากออกมูล่าเลยนะ นี่ รองเท้าเกาะ เฮ้ย แหลมอย่างนี้ เรียบร้อยโดน พอแล้วเราคุ้มแล้วเนี่ยหน้าที่ assassin นี่นะครับครึ่งหลอดก็โดน <laughs> คีร่า skill 2ปุ๊บใส่เลยนะ เฮ้ย จะจบเหรอจบได้ไหม จบได้ไหม เพื่อนจะจบเพื่อนจะจบ skill 2มันนะ ปึ๊บ โอ้โห โอเค เรียบร้อย จบเว้ย เน้นจบเว้ยเน้นจบ ประมาณนี้นะครับแนวทางการเล่นนาคอสนะฮะคือเราไม่ต้องแบบไปหาค่าไปหาอะไรเยอะเราแค่ทำจังหวะ burst damage ตัวสำคัญเราทำแค่นี้พอนะไม่ต้องไปแบบเยอะนะฮะทำหน้าที่ป่าให้ดีเดี๋ยวเราก็จะชนะนะฮะ62 ดาวนะครับผมโอ้โหเกือบได้2 ดาวนิดเดียวโอเคประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม